เออกูมาละ
เออ ผมบุ้มมา กูเล่นไมน์คราฟอยู่กูว่าจะสร้างฟาร์มการเดียนเนี่ย
เอาวะ เออรอไอ้บูมก่อนปะล่ะเดี๋ยวค่อยอัดทีเดียว
ได้
โอเค
Later.
โอเค
ไหนๆก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาละได้เวลาซุ่ม
เดินละ
อัสสลามุอะลัยกุมสลามมัว
ถ้าเกิด Monarch ออกนะ
ไอ้เหี้ยคาน 1 โลไอ้สัตว์
Monarch ออกกับไออูซุยนะมึงคิดเลย
กูตุ๋ย ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง
ไอ้เหี้ยเอเธอเรียลมากูว่าก็คุ้มแล้วนะเปลี่ยนไปตัวอื่นบ้าง เอเธอเรียลกับ Monarch เนี่ยมีสองอันเนี่ยแหละ
เออ โซล่าก็สุ่มใหม่ไปเลย
เอสุดหรอก
ถ้าเอเธอเรียลก็พอแค่นั้นกูสุ่มไม่แชร์อินอะ <laughs> ถ้าแชร์อินได้เดทไอยิ่งดีเลย
2 โลให้ใครดีวะ
ฮารุกะมึงมี
เพื่อน
marksman ยัง
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีเหี้ยอะไร
ลองสุ่มหน่อยก็ได้เผื่อได้เลนส์ก็ยังดี
เหี้ยอะไร
ได้เลนส์3มาก็ยังดี
What the hell มากา
เอเทเรียว
ฮะ
ฮารุกะเดเทเรียว
ฮะฮารุกะเอเธอเรียล
โลเดียว
ไอ้เหี้ยกูดื่มนมอยู่กูเกือบพุ่งไอ้เหี้ย
โลเดียว
เอาดีไหน
ปันมึงดวง
โอ้โห
มึงไปเออ
โอ้
โอ้โห โอ้โห อะไรอ่ะ
มึงให้ตัวไหนดีให้ฮารุกะ
โห
ไอ้ตั้งแต่แซดบวก damage แล้วนะ
โอ้ โอ้โห
โอ้ถ้ามึงให้อีกิสกูก็ยังคุ้มกว่านี้เลย
เอ้ยแต่อย่างนั้นมันก็บวก5เลนแล้ววะ
ขนาดไม่ใช่ Monarch นะเนี่ย
อะไรอ่ะ
Monarch มึงคงว่าไม่เหลือ
อะไรอ่ะ ดูดีตัวตังก็โซล่าอันนี้ก็เอเธอเรียล ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าสปีดวอล์กก้นกู Monarch เลยว่ะไอ้สัส โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ย เอออนาถอนาถเท อนาถเทวา
โมนาตอนนี้อนาถเลยอี มาตากู
เหี้ย นะวะ เอามึงแชร์แล้วเหรอ
แชร์แล้ว
ไอ้เหี้ยโลเดียวไอ้
เอาล่ะได้ละ
ไปมึงเปิดก่อนมึงเปิดก่อนนี่ยันมันอยู่ในนี่ข้างบนน่ะ
อ๋อเนี่ยกูเจอแล้ว
เลื่อนไป
โอ้
<laughs>
แปะไว้ข้างคลิปเลย เอ๊ะเปิดแชร์อินลองเชิง
ลองถือไอ้ เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ
จริงๆนี่ไงโซล่าไม่ใช่โซล่าดิ
เออหรือว่าเราจะทำคอนเทนต์อื่นเดี๋ยววะคือแบบว่ามันเสี่ยงเกินไปวะ
ไอ้เหี้ย
มันเสียงอะไรวะ
มันเสี่ยงเกินไปวะ เอ้ย
อืม
ที่เผลอ เอ๊ะ
ที่เผยที่เอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะยังไอ้กดไม่โดน
เอ๊ะ
เดี๋ยวเอ๊ะ เอ๊ะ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 
โอ้ยมาแม่กูท้อว่ะกูไปดีกว่า
บาสแอน
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ เหลือ80ค่อยเปลี่ยนเซิร์ฟพอเซิร์ฟเข้าใหม่
ที่เผลอ โอ้โหบลิส
โอ้โหบิด
ออกเข้าใหม่
ระเบิดไอ้เหี้ย
อืออือ
เอ้ย เอ้ย
อืม
อืออือ
เอ้ย
อืม
เจ๊เอ้ยโอ้โหเสียหายเยอะอยู่เนี่ยเออ30
อือ
โลเออ
โอ้ยเออ
เออ จบด้วยมาร์คแมน
เออ
เออเออเออ
อีก 3 โล
เออ 3 โลเออ
3 โล
โอ
เปลี่ยนเซิร์ฟ้
เออ
3 โลเปลี่ยนเซิร์ฟ อีก1 โล
เออ
เออ
โอ้โหมาร์คแมน
เออโอ้โหมาร์คแมนสอง
โอ้โหมาร์คแมน
โอ้มา
โอ้โหทอง
กูเป็นอะไรกับมาร์คแมนเนี่ย โอ้สีเหลือง หรือว่าเป็นเพราะกูไม่ได้เปิดนี่วะ
เออต้องเปิดอะ
โอ้โห
เฮ้ย
หายไปเยอะเนี่ยโมนาด
โอ้โห โมนา
โมนาดโมนาด
อะไร
โมนาดจงออก
เฮ้ย
โมนาดจงออก คุยโมนาด
โอ้โหมาร์คแมน
ห้าสี่
มาร์คแมน
สองหนึ่ง โอ้จูน เอออุซุยกูร่างทองเลย
อุยซุยร่างทองเฮ้ยมันจะได้ออกลุ้นเลยจริงดิไอสัตว์
เออร้อยมึง
ไม่มีลุงเลย
เนาะแย่กว่ากูอีกงั้นอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยมันไม่ออกเลยอ่ะฟอร์จูน
ฟอร์จูน
เฮ้ยมันไม่ออกเลยอ่ะ 200
ฟอร์จูนกี่รอบวะเนี่ย
เฮ้ยเอาดีมันไม่ออกเลยอ่ะ
เหี้ยเอ้ย เดดไอหายเป็นไปในพริบตาเลย
โอ้ ไอเซิร์ฟบั๊กมาวะ
เดดไอมึงหาย
โอ้
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ
เป็นเซิร์ฟ100 อัน
โห
อืม
โอ้โห โอ้โห200อ่ะ200 ชิ้น
150 อัน
ละมูลค่าไอ้เหี้ย
200อัน
16,000 Robux อ่ะ
มาที่ครับ
เออ ไม่ออกเลย
รัว
เฮ้ยเอาละกูจะกด
สุดท้าย
แบบว่ารวดเดียวเลยนะ
เออ
โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห ไอ้
200โล
200 โลไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ
ไม่ออกสักลุงเลย
นะ
โอ้ไอเกมเหี้ยทำยังไงเหรอครับ โป่ง